สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอีนางสิมาให้เบิ่งของที่อีนางสั่งจากพี่คนไทยจากร้านไทยอยู่เอ่อเมืองไหนก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเขาขายนี่ค่ะ เขาอ่ามีโปรโมชั่นเนาะค่ะเนาะเป็นปลาร้าไม้เนาะค่ะเนาะสามขวดร้อยพี่น้อง สามขวดร้อยโคนปกติแล้วมันตก ปกติแล้วตามร้านไทยเขาจะขายอยู่ประมาณขวดละหกสิบกว่าโคนเนาะค่ะเนาะหกสิบเก้าโคนจะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้เขาเอามาเขาเอามาอ่า จัดโปรโมชั่นลดราคาสามขวดร้อยพี่น้องอีนางก็เลยสั่งมาหกขวดเนาะค่ะหกขวดสองร้อยเนาะค่ะเนาะนานๆที่นานนานๆที่อ่า ปลาร้าไม้นี่จะลดลดราคาเนาะค่ะพอลดราคาแล้วอีนางก็ฝ้าวซื้อเอาไว้เลยเนาะค่ะเนาะก็อยู่ได้โดนค่ะนี่หกขวดนี่อยู่ได้โดนเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีนางสั่งเส้นหมี่พีเข้ามานำ เพราะว่ามันเพราะว่าอีนางเสีย เสียค่าส่งเหมาเนาะค่ะอ่าเสียค่าส่งเจ็ดสิบโคนเจ็ดสิบโคนนี่รู้รู้สึกว่าจะได้น้ำหนักห้ากิโลเนาะค่ะเขาจะอยู่นี่อยู่นี่สั่งของเขาจะส่งแบบว่าเหมาเป็นอ่าเป็นกิโลจากมีมีอ่าห้ากิโลสิบกิโลจังสี่เนาะค่ะเนาะอยู่นี่จะบ่มีส่งแบบว่าเอ่อ กี่กิโลเราไปสั่งเราไปไปสั่งแล้วก็จ่ายตามจำนวนบ่แม่นเนาะค่ะเนาะอยู่นี่เขาจะแบบว่าจะเหมาจ่ายห้ากิโลสิบกิโลแบบนี้เนาะค่ะเนาะบ่ว่าคุณจะสั่งของกิโลเดียวหรือว่าสองกิโลหรือว่าสามกิโลคุณคุณก็จ่ายอ่าค่าส่งในราคาเดียวก็คือเจ็ดสิบโคนเนาะค่ะอีนางก็ได้เส้นหมี่มาสองห่อพี่น้อง เห็นไหมเส้นหมี่สองห่อแล้วก็ปลาร้าใหม่หกขวดค่ะทั้งเบิดกระจายไปสามร้อยกว่าโคนบวกค่าส่งนำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้อีนาง โอ้ยมื้อนี้อีนางบ่ทันได้กินข้าวเบิดมื้อพี่น้องอีนี่อีนางจะมีเอ่อหมูย่าง เป็นหมูเป็นหมูสามชั้นแต่ว่าอีนางเอามาไอเป็นหมูแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นหมูโดยเข้าเฮ็ดหมูกรอบนะคะแต่ว่าอีนางเอามาหั่นเป็นชิ้นๆเนาะค่ะเนาะบ่มีเวลาย่างแล้วพี่น้องมื้อนี้เบิดมื้อตะลอนตะลอนเนาะค่ะ ไปเบิ่งพ่อใหญ่เราไปเบิ่งอ่าสถานที่เราจะเฮ็ดตัดไม้ขายกับลูกชายเราไปเบิ่งสถานที่เนาะค่ะเพิ่งกลับมากันพี่น้อง อีนางจะมาเฮ็ดอ่าข้าวแลงกินหิวข้าวค่ะเฮ็ดข้าวแลงแบบเร็วๆเนาะค่ะเนาะนี่นางจะย่างหมูให้พ่อใหญ่กินกับมันฝรั่งเนาะค่ะเดี๋ยวนางเก็บของก่อนค่ะเดี๋ยวมามามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ <coughs> พ่อแม่พี่น้องป่องป่ายสุขุสุขคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้ <coughs> ขอโทษขออภัย วันนี้นางพาพี่น้องมากินขนมจีนอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง เพิ่งกินข้าวมื้อนี้เบิดมื้อเพิ่งกินข้าวตอนหกโมงแลง อีหลีเด้อ วันหยุดอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านคักอ่านแน่อีหลีเด้อพี่น้องอีนางมีอันน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่ เฮ็ดเมื่อวานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ยแซ่บๆมีหมูย่างหมูย่างบาร์บีคิวอีนางเฮ็ดให้พ่อใหญ่ แล้วเหลือเนาะค่ะ นี่ หมูย่างนางสิพามากินอัน มาเด้อพี่น้องกินกินข้าวกัน ตอนแรกว่าสิกินเมี่ยงหมูย่าง อืม อืม แต่อีกใจหนึ่งก็อยากกินขนมจีนพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆนำกัน ใส่พริกผงหน่อย ขนมจีน แซ่บๆคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ได้แกงเห็ดหม้อหนึ่งพี่น้องหม้อใหญ่เลย แกงเอาไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า บวบที่ซื้อมานั่นบ่กินบ่บ่กินจังซี่มันสิเน่า ก็เลยแกงแกงเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ช่องฟรีซไว้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆหิวข้าวพ่อใหญ่กินแล้ว เห็นดำๆนี่มันบ่มันบ่ได้ไหม้เด้อเป็นซอสบาร์บีคิว ซอสบาร์บีคิวซื้อสำเร็จรูปมาหวานหวานพี่น้อง ย่างแล้วก็มันเป็นดำๆไหม หวานคัก อืม
Listen, I'm not gonna lie about who I am or where I've been, so don't ask unless you really want to know.
กะหล่ำม่วง
No, it's nothing. That's just Pete Howard. Yeah, he gets up in the middle of the night to pee, and he can't get back to sleep, so he masturbates. And he starts crying. It's like the ocean. I can hear it.
กะหล่ำม่วง
Oh, no, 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 I could never fire her. I love her to death.
Interesting. So you love her, and yet she's sending you.
Little window into old Charlie, huh?
Well, I better rush to work.
Well, you met my family. You know all about my past, my fondness for Enzo Fondo.
Uh-huh. So, why are you still here? Come on, Charlie, I'm a realist. Nobody our age comes without baggage.
อืม
Yeah, but some people might think my baggage is extra ink.
Extra ink.
That's actually a quote from a former girlfriend.
Well, I prefer relationship to establish based on honesty about our past.
You know my father.
Openness about our past.
You know my past.
And a willingness to forgive.
I really like you, Michelle.
I really do. Hi, Charlie.
There might be one more thing you should know. Programmet presenteres av Salt fra Power.
Programmet presenteres av Idun Mors hjemmebakte. Jeg for søte deiger.
Programmet presenteres av strøm fra Fjordkraft.
Du skal vise at det var litt sommervariant. Med saftige fri- og kyllingbiter. Så får du kanskje en litt
อร่อยมาก แซ่บแซ่บโอ้ยอืม
Her er en ny K R F I. Skal vi se. Nå er Ola en lager. Så ser vi på døra di som vi alltid har gjort.
Flisett en god porsjon kjærlighet. Du lytter til Kjøkken.
Hello. Hello, buenas tardes. Check in. I'm sorry, sir, you are late for the train. No. This says uh, six o'clock. Now it's four. Yes, this says Monday, and that was yesterday. Selv om livet kan være litt uoversiktlig, så min på deg.
Bruke viktige forbrukspriser og bedre oversikt over utgifter.
Stemmer hva man velger på.
อืม
Alltid en grunn til å gå til Specsavers. Få kvalitetsbriller til en pris lommeboken elsker. Akkurat nå får du briller til null kroner når du kjøper en synstest for seks hundre og åttifem.
Sår hals? Gjør noe før det blir verre. Strepsils hjelper ved sår hals, sår i halsen og virker oppfriskende. Farvel sår hals. Strepsils. Ukas tilbud hos På vinterdagen er det deilig med enkle og gode mat. Hele uka får du fem hundre gram søtpotet bare trettifire nitti. Og hva med to Bondeviker til dessert? Nå får du seks pakker Grandiosa eplekasse til kun nitten nitti. Alltid tilbud på noe. Kjøpe deg spar. Italia. Her, vet du. Det er det her er Sting. Her er det og strømmetjenester samla på ett og samme sted. Og for Enda enklere. Her er en egen oversikt for blant annet sport. Der finner du vintersport og motorsport og der, ja, fotball. Så bytt til en enklere T V- og strømmehverdag på strim punktum no i dag. Visste du at Hilde er verdens seksten tusen tre hundre norske bønder? Fordi de deler inntekten gjennom oss. Vi har tenkt over gjennom årene og mennesker
อืม
Velkommen fra Norske Bønder. Hovedduoen tennis fredag på T V Norge og Discovery Pluss. På lørdag kan du blant annet se langrenn femten kilometer kvinner og mixstafetten i skiskyting. På søndag er det blant annet utfor. Og tretti kilometer Tour de Trot. Og se alt fra de olympiske vinterleker på T V Norge og Discovery Pluss.
อิ่ม <laughs> เดี๋ยวน่าจะไปที่การบ้านต่อพี่น้อง มันสั้นแล้วเลย ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปค่ะ <laughs> มันนี่มาแบบฝ่าวๆเบิดมือบ่ได้กินข้าวพี่น้องข้าวมื้อแรกแล้วเนี่ย หิวแล้วก็แซ่บมากเลย อร่อย ขนมจีนกินยามใดก็บ่เบื่อนะคะเนาะ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ